สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาปลูกกล้วยอีกแล้วค่ะ เอากล้วยไข่เด้อนี่พี่น้อง
โอ้ย
มีเคล็ดลับคือเก่าเด้อพี่น้อง ปลูกกล้วยกันเลยอยากได้หลายกะ ได้จักหวี
14
<laughs> 14
14 นี่ละ นั่งแจ่ม ฮะ ฮะ ซ้ำกันพี่น้องเอ้ย
นี่กล้วยหอม อันนี้กล้วยหอมทอง
โอ้ย ใกล้ๆ ทางกล้วยหอมทอง
เอาจักหวีอันนี้กล้วยหอมทอง
เก้า เก้า เก้าดี 10 ดีอันนี้
<laughs> คือเอาน้อยแล้ว 20 บุกกระเบาเนาะ เอางามๆ เด้อ แดดฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย ใกล้เที่ยงแล้วพี่น้อง จะไม่ได้ไปเอากินไก่นะพี่น้อง คือขุดหลุมเตี้ยแท้กัน
ตื้นโพดเนาะ เตี้ย
ขุดตื้น ตื้นกันเดียวกันแล้วเนาะพี่น้อง เคล็ดลับเพิ่นพี่น้อง อยากได้ดีกัน อัพทางลง กบฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย กบฮ้องอยู่แต่ฝั่งตรงข้าม ฝนสิตกอีกบ่มื้อนี้ มันได้อันนี้กล้วยน้ำว้าเอ๊ะบ่ หรือพันธุ์หยังเกาะ เขาก็บ่จัก เพิ่นปลูกเอาปลายมันลง
อ่ะ เตี้ยคือกัน เตี้ย เตี้ย
แล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณรับชมคลิปเลยค่ะ เพื่อกำลังใจไปนะคะพี่น้อง ขอบคุณ